สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็น special คลิปหรือคลิปพิเศษอย่างเช่นเดิมนะคะ ก็จะเป็น 12 ราศีที่เรียกว่าแบ่งแยก เป็นแต่ละวิดีโอนะคะ แต่ละราศีแต่จะทำนายใน topic เดียวกันที่ชื่อว่าเรื่องใหญ่ที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลาครึ่งปีหลังนะคะฉะนั้นก็ สิ่งเหล่านี้เนี่ยกิ่งฟ้าจะทำนายโดยภาพรวมคือแล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะ มันไม่ได้จำกัดว่าจะต้องแบบมีงานมีเงินมีความรักหรือสุขภาพคือมันเป็นโดยภาพรวมนะคะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะว่าอาจจะมีเสียงแบบตอกหรือว่าเสียงแบบสว่านอะไรก็ตามแต่เข้ามาในเสียงไมค์ของกิ่งฟ้านะคะ เนื่องจากตอนนี้รอบข้างของกิ่งฟ้าเนี่ยในคอนโดมีการ built-in ห้องต่างๆนะคะ เหมือนคนจะเข้ามาอยู่เขาก็ built-in เข้ามา ฉะนั้นเลยบอกว่าอาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามาในคลิปบ้างนะคะ ฉะนั้นก็พยายามฟังเสียงกิ่งฟ้าละกันนะคะกิ่งฟ้าจะทำนายโดยภาพรวมนะคะ เรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นทุกท่านต้องดูอย่างมีสตินะเป็นงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เราเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้า สิ่งเหล่านี้เป็น guideline เป็นแนวทางเป็นกำลังใจมารับพลังงานดีๆกันไปเลยดีกว่านะคะแล้วก็อย่างเช่นเดิมนะคะสำหรับท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ ใน YouTube จะมีปุ่ม speed ปรับความเร็วความช้าจะเป็นฟันเฟืองด้านขวาของคุณนะคะในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า playback speed นะคะแต่ถ้าภาษาไทยจะเป็นปุ่มปรับความเร็วความช้า ถ้าสมมุติว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะโอเคกับ normal speed แบบนี้คือ speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆนะคะ แต่ถ้าอยากให้เร็วขึ้นหรือช้าลงก็สามารถปรับได้นะคะ ตามใจที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วก็อย่างเช่นเดิมนะคะ คลิปนี้เนี่ยกิ่งฟ้าบอกเสมอว่าทุกคลิปของอาจารย์กิ่งฟ้ามีลิขสิทธิ์หมดนะคะบางคนเนี่ยเจตนาไม่ดีเลยนะคะ ก็คือนำคลิปของอาจารย์กิ่งฟ้าเนี่ยดูดไปแล้วก็นำไปลงในแพลตฟอร์มของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะหารายได้หรือไม่หารายได้ก็ตามแต่จะทำผลประโยชน์ หรือว่าดูเองก็ตามแต่ไม่สมควรนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าใช้เวลานานมากๆในการทำแต่ละคลิปและตั้งใจทำมากๆถ้าต้องการที่จะสนับสนุนกิ่งฟ้า หรือเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้านะคะ คือสามารถกดแชร์นะคะ Copy link จาก YouTube ไปกดแชร์ในแพลตฟอร์มอื่นๆได้เลยนะคะ อันนี้เป็นการแชร์ที่ถูกต้องมากๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่หลายท่านที่แบบทราบเรื่องในเรื่องลิขสิทธิ์หรือว่าให้กำลังใจกิ่งฟ้าด้วยการแชร์นะคะ ขอบพระคุณมากจริงๆจากใจค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะเป็นยังไงนะคะ เรามาดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่า แล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะ ราศีตุล Promise of the future Concentration Achievement Ten of Pentacles, Judgment, The Magician, Seven of Cups, The Hermit, Knight of Wands, Page of Pentacles, Page of Wands อันนี้คือคนละสำรับนะคะ พอดีมันติดมาขอโทษทีนะคะ ที่ไพ่ติดมา โอเค Ten of Wands, The Star, Five of Wands, Three of Pentacles โอเค ราศีตุลนะคะ จะบอกว่าไพ่ขึ้นว่าคุณ คือถ้ามองในเรื่องใหญ่มันคือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ รวมถึงต้องบอกก่อนว่าคุณอาจจะมีการไปช่วยเหลือใคร หรือมีคนมาช่วยเหลือเราก็เป็นได้ หรือว่าต่างคนต่างช่วยเหลือกัน เพราะว่าพลังงานมันขึ้นแรงสนับสนุนแรงช่วยเหลือมันจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นดีมากๆ มากๆเป็นพิเศษเลยนะคะ หรือสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลถ้าใช้เป็นประโยชน์หรือว่าเรากำลังสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์จะค่อนข้างดีนะคะ พลังงานมันขึ้นว่าการมองการไกลมองอนาคตนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ถ้าสมมุติว่าเราจะเรียนต่อศึกษาต่อ หรือว่าจะเรียนเพื่อต่อยอดทางเรื่องการทำงาน หรือเรียนต่อปริญญา หรือว่าจะเข้ามหาลัยหรืออะไรก็ตามแต่ช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องการเรียนการศึกษาเรื่องความคิดความอ่านเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็พลังงานขึ้นการเริ่มต้นสิ่งใหม่เหมือนเป็นการจบแบบตายจากสิ่งเดิมเริ่มต้นสิ่งใหม่ไปเลยนะคะหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกครอบครัว family business จะค่อนข้างดีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องแบบการทำอะไรที่คล้ายๆกับพ่อแม่ทำมาหรือว่ากับครอบครัวคุณทำมาช่วงนี้จะค่อนข้างเด่นนะคะหรือว่าอาจจะต้องไปสืบทอดตระกูลมรดกตกทอดต้องสืบทอดกันมาอะไรเงี้ยก็เป็นได้เหมือนกันหรือบางท่านอาจจะบอกว่าต้องกลับไปช่วยธุรกิจที่บ้าน หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นได้ว่าเราเองอาจจะต้องช่วยเหลือตัวครอบครัวของคุณบางคนเนี่ยก็มีนะคะกิ่งฟ้าเข้าใจบางคนแบบต้องแบบ ชดใช้หนี้สินอะไรบางอย่างให้กับคนรอบข้างคนในครอบครัวอะไรเงี้ย หรือว่าเรามีภาระที่จะต้องดูแลนะคะกิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจบลูทูธกอดผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยนะว่า สู้นะเป็นกำลังใจแล้วก็กิ่งฟ้าเชื่อว่า เราทำยังไงอ่ะมันได้แบบนั้นถ้าคุณกระทำในสิ่งที่ดีคุณไม่ทำให้ใครเดือดร้อนกิ่งฟ้าเชื่อว่าบุญกุศลตรงจุดนี้น่ะจะช่วยหนุนนำดวงชะตาของคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำงานค่อนข้างเยอะทำงานหนักพอสมควรหรือว่ามันอาจจะมีงานที่วิ่งเข้าชนด้วยความที่เหมือนพลังงานมันขึ้นงานแบบที่เป็นงานเฉพาะทางหรือคุณมีฝีมือในการทำงานหรือว่าคุณมีความโดดเด่นในเรื่องการทำมาหากินน่ะมันเลยทำให้มีคนมาว่าจ้างงานเราเยอะแยะไปหมดเลยหรือบางคนทำฟรีแลนซ์เนี่ยช่วงนี้จะมีงานวิ่งเข้าชนเยอะมากกว่าปกติแล้วก็ดวงของคุณค่อนข้างโดดเด่นกว่าปกติด้วยช่วงนี้นะคะ แล้วก็มีการเดินทางระยะสั้นเกิดขึ้นอาจจะเดินทางภายในจังหวัดในประเทศหรือบางคนแบบเป็นคนไทยต่างแดนที่ดูกิ่งฟ้าอยู่ก็อาจจะเดินทางภายในประเทศของคุณหรือใครอยู่เมืองไทยก็น่ะเดินทางในประเทศไทยอยู่ก็เป็นได้คือช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นเดินทางระยะสั้นหรือว่าแบบ อาจจะแบบไปไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์หรือว่าไปเช้าเย็นกลับอะไรเงี้ยช่วงนี้จะค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นเที่ยวทำงานหรือไปศึกษาความรู้ไปเรียนอะไรเสริมเพิ่มเติมจะค่อนข้างดีนะคะและไพ่ขึ้นอวยพรอวยชัยเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะได้รับข่าวดีและรับสิ่งดีๆหรือถ้าใครปฏิบัติดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะจะบอกเลยว่าพลังงานดีๆจะคอยหนุนนำคอยหนุนดวงคุณถ้าใครทำอาชีพที่อาจจะแบบ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือคนอื่นแต่เป็นอาชีพในเวลาเดียวกันอย่างเช่นหมอแพทย์พยาบาลและอื่นๆนะคะจะค่อนข้างดีนะคะแต่อย่าทำอะไรที่ผิดศีลธรรมผิดกฎหมายนะคะจะทำให้มันเกิดการที่แบบเราจะมีปัญหาการเข้าคุกเข้าตารางได้ถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลได้เลยนะคะอย่าทำอะไรผิดศีลธรรมคือคำว่าผิดศีลธรรมคือหมายถึงว่าอะไรที่เป็นอบายมุขรุนแรงนะคะรุนแรงมากๆที่มันสามารถติดคุกติดตารางได้ถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลได้อะค่ะต้องระวังมากๆอย่าทำอะไรที่ผิดพลาดหรืออาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยเราเองอาจจะต้องแบบไปช่วยเหลือคนอื่นตรงจุดนี้หรือค่าใครทำงานที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องผดุงความยุติธรรมต่างๆทำงานในศาลอะไรอย่างเงี้ยต่างๆช่วงนี้จะค่อนข้างเด่นมากกว่าปกติจะมีคนมาว่าจ้างเรามากขึ้นนะคะไพ่ขึ้นทุนหนาฆ่าไม่ตายในเรื่องเงินเรื่องทองกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าช่วงระยะเวลานี้ของคุณค่อนข้างที่จะดีขึ้นกว่าเดิมหรือเงินของคุณเนี่ยมันมีเข้ามาเรื่อยๆไม่ขัดสนอะไรนะคะหรือมันเป็นได้เหมือนกันว่าเราเองอาจจะมีการทำอะไรบางอย่างเสริมเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ถ้าใครมีบุตรมีลูก นะคะช่วงนี้จะค่อนข้างโฟกัสกับบุตรกับลูกหรือค่อนข้างให้ความสำคัญกับบริวารค่อนข้างมากพอสมควรนะคะหรือว่าการสอนการให้ความรู้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้เนี่ยคุณจะบุกลุยในเรื่องอาชีพของคุณสะบั้นหันแหลกสุดๆเลยคือแบบไฟต่อสู้แบบ เขาเรียกว่าตัดสินใจได้แบบเด็ดเดี่ยวมากๆหรือว่าคุณกล้าที่จะคิดนอกกรอบหรือกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่เราไม่กล้าทำมาก่อนก็เป็นได้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องแบบ ความคิดของเรามากยิ่งขึ้นเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งไพ่ขึ้นครูบาอาจารย์นะคะฉะนั้นเลยบอกว่าแต่คุณจะมีคนคอยช่วยเหลือให้ความรู้คุณอยู่หรือถ้าใครเป็นอาชีพที่ทำเกี่ยวกับเรื่องวิชาความรู้ต่างๆช่วงนี้จะค่อนข้างดีนะคะดีมากกว่าปกติเลยนะคะแล้วก็ จะบอกว่าช่วงนี้ถ้าสมมติว่าใครที่แบบอยากจะมีคู่มีแฟนนะคะไพ่ขึ้นว่าต้องทำตัวให้แบบคือต้องมองตรงแบบเหมือนต้องโปรยเสน่ห์บ้างหรือว่าทำตัวเองให้ดูดีดูสวยดูหล่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือลงโพสต์โซเชียลบ้างก็ได้อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่ให้ความสนใจเราคือพลังงานขึ้นว่าบางทีบางครั้งเราอาจจะบางคนนะมีประเภทที่ว่าดูสวยดูหล่อเกินไปแล้วไม่มีคนกล้าเข้ามาจีบหรือว่า คนเข้ามาเยอะมากจนแบบบางทีแบบฉันฮอตมากจนเลือกไม่ถูกว่าจะยังไงดี หรือเป็นได้เหมือนกันว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะมีคนเข้ามาแต่คุณต้องดูคนดีๆไม่ใช่ว่าเราอารมณ์อ่อนไหวบางคนอาจจะเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจมาใช่ไหมคะแล้วแบบมีคนเข้ามารีบคว้าคุณคนนั้นเลยดูดีๆนิดนึงช้าลงนิดนึงดีกว่านะคะไพ่เลยบอกว่าช้าลงอาจจะเจอคนที่ดีหรือว่าค่อยๆศึกษาดูใจกันไปถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองกิ่งฟ้ามองว่ามันจะมีคนเข้ามาแต่ไพ่ขึ้นว่ามีทั้งคนดีและคนที่มันไม่โอเคเข้ามาดูคนดีๆนะคะแต่ถามว่าถ้าเราต้องการรักที่ไม่ผูกมัดมีเข้ามาแน่นอนนะคะมีแน่นอนนะคะนี่เป็นรสนิยมของแต่ละบุคคลถ้าเรามีสถานะที่มันไม่ชัดเจนกิ่งฟ้าจะบอกว่า ไพ่ก็คือคล้ายๆกับคนที่แบบโสดอะคือกิ่งฟ้าจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า เราดูสวยดูหล่อมันเหมือนมีความโดดเด่นมากๆมันมีคนเข้าหาอีกนะมันเหมือนจะยังไม่ได้จบที่คนคนนี้มันเหมือนจะยังมีแบบเป็นรักเผื่อเลือกอะถ้าพูดตรงๆยังเป็นคำว่าอาการรักเผื่อเลือกหรือเราไปคุยกับคนที่มีเสน่ห์มากๆมันยังเป็นการเลือกสรรอยู่ยังไม่ได้ลงเอยกับใครสักคนหนึ่งซะทีเดียวสำหรับคนที่มีคู่นะคะช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเขาติดหนึบเราหรือเราไปติดหนึบเขามีการแบบว่าค่อนข้าง รักมากขึ้นกว่าเดิมห่วงมากขึ้นกว่าเดิมรู้สึกดีต่อกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะประมาณนี้เลยนะคะประหนึ่งว่าหลงเสน่ห์ซึ่งกันและกันซ้ำไปซ้ำมาตกหลุมรักซ้ำไปซ้ำมากับคนเดิมนะคะแต่ถ้าใครที่แบบมีคู่หรือว่าเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะกิ่งฟ้ามองว่าก็ดีด้วยเช่นเดียวกันความรักของคุณไม่ได้แย่เลยโอเคมากๆถือว่าเป็นแบบปานกลางอะใช้ได้ไม่ดีไม่แย่ปกติเลยไปได้เรื่อยๆนะคะก็คือถ้ามันมีปัญหาก็แก้ไขตามสถานการณ์ไม่ได้เป็นอะไรที่มันหนักหนาก็โอเคนะคะ สำหรับเรื่องอื่นๆในเรื่องของสุขภาพเนี่ยคือช่วงนี้เนี่ยอยากให้คุณระมัดระวังในเรื่องแบบการโหมงานหนักถึงเข้าขั้นโรงพยาบาลได้เลยนะอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะแต่ไพ่แค่ขึ้นเตือนว่าคุณควรที่จะแบบมีวินัยกับร่างกายตัวเองออกกำลังกายบ้างทานอาหารที่เป็นประโยชน์ทานน้ำ2 ลิตรอะไรเงี้ยต่อวันคือการดูแลแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแต่จะบอกว่าถ้าบางทีเรา หักโหมงานหนักเกินไปหรือทำอะไรมากเกินไปบางทีมันทำให้มันมีผลกระทบต่อสมองเรื่องความคิดหรือว่าการนอนหลับหรือว่าความเครียดมันเกิดขึ้นได้ต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพใจสุขภาพจิตนิดนึงนะคะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของ พวกเกี่ยวกับเรื่องท้องลำไส้อาหารการกินต่างๆหรือบางทีอาจจะอ้วนขึ้นน้ำหนักขึ้นก็เป็นได้แต่บางคนบอกอาจจะผอมเกินไปอะไรเงี้ยพยายามบิ้วให้น้ำหนักขึ้นก็ได้คือมันจะเป็นเหมือนลักษณะของคำว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องแบบ อาหารการกินของกินอะไรต่างๆช่วงนี้เรามาระวังด้วยละกันนะคะ มีอะไรที่ไพ่อยากบอกอีกไหมไพ่ขึ้นอำนาจวาสนาของคุณค่อนข้างดีมากในช่วงระยะ ครึ่งปีหลังมันเหมือนกับว่ามันมีความออร่าออกมาจากตัวคุณแล้วคุณเองก็สามารถที่จะปราบทุกปัญหาได้อยู่หมัดนะคะอะไรที่เป็นปัญหาคุณจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อาจจะมีคนช่วยหรือเราสามารถแก้ได้ตัวของตัวเราเองได้และไพ่ขึ้นมีเรื่องน่ายินดีบางคนถ้าอยากจะมีบุตรมีลูกก็ไปปรึกษาแพทย์มีโอกาสที่จะมีบางคนอาจจะมีการรับน้องหมาน้องแมวหรือสรรพสัตว์เลี้ยงทั้งหลายมาก็เป็นได้นะคะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะแบบมีเรื่องน่ายินดีมีข่าวดีในเรื่องต่างๆเข้ามาในชีวิตในช่วงครึ่งปีหลังฉะนั้นเตรียมรับข่าวดีเตรียมรับความปังได้เลยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านมากๆอ้อลืมไปต้องเปิด3ใบสุดท้ายก่อนนะคะเป็นบทสรุปให้กับสำหรับชาวราศีตุลก่อนนะ ราศีตุลไพ่ขึ้นพระแม่คงคาขึ้นมานะคะ เป็นพระพรหมขึ้นมา และเป็น พระหนุมานอะไรที่มันไม่ดีมันเหมือนแบบหนุมานเผากรุงลงกาคือแบบราบรื่นราบเรียบสยบไปเลยแล้วก็ความรักจริงๆมีโอกาสสมหวังสมความปรารถนานะคะแล้วก็บางทีบางครั้งเนี่ยอะไรที่เป็นความทุกข์อ่ะมันเหมือนกำลังจะหมดสิ้นกำลังจะ เหมือนโดนปลดปล่อยไอ้ความทุกข์ตรงนั้นอ่ะเหมือนกำลังจะยกภูเขาออกทั้งอกอ่ะออกจากอกผู้ผิดยกภูเขาออกจากอกได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยพระแม่คงคาเนี่ย จะเกี่ยวกับเรื่องน้ำต่างๆได้ด้วยนะคะ พลังงานเลยขึ้นเป็นลักษณะของคำว่ามันจะมีความราบรื่นราบเรียบหรือชีวิตของคุณมันจะค่อนข้างที่จะมีความสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็คุณเองนะคะจะสามารถ control สิ่งต่างๆด้วยสติของคุณได้เก่งมากขึ้นคือมันเหมือนกับว่าคุณเติบโตไปอีกขั้นนึงแล้วก็บางท่านอาจจะแปลว่า คุณอาจจะมีการไปทำบุญหรือมีพิธีกรรมอะไรต่างๆที่มันเป็นพิธีกรรมที่มงคลเหมือนเราไปร่วมงานบุญที่วัดไปสวดมนต์ที่วัดอะไรอย่างเงี้ยต่างๆช่วงนี้จะยิ่งดีนะคะขอให้ทำอะไรเป็นพยายามเป็นสายกลางเดินทางสายกลางดีที่สุดอย่าอะไรที่แบบสายดำหรืออะไรน่ากลัวน่ากลัวอย่าหาทำนะคะเพราะว่าช่วงนี้จะบอกว่าจิตของคุณมันเข้าไปสู่ห้วงตรงนั้นได้ไวจิตของคุณจะไวกับตรงจุดนั้นมากๆในเรื่องของคำว่า เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้นะคะอย่ามากจนเกินเหตุเกินไปเดี๋ยวมันหลงระเริงเกินไปหรือว่าบางทีจิตมันหลุดไปได้เลยนะคะกิ่งฟ้าถึงบอกว่าพยายามเดินทางสายกลางกิ่งฟ้าจะบอกเสมอการดูดวงไม่อยากให้คุณแบบงมจนง่ายเกินไปเพราะว่าตรงสุดท้ายแล้วมันคือแบบ guideline เฉยๆเพราะนี่ทำนายภาพรวมอยู่ดีถึงแม้คุณจะไปทำนายดวงโดยแบบบุคคลก็ตามด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ช่วงนี้คุณจะมีพลังอำนาจบารมีจริงๆนะคะช่วงนี้เราบอกว่าออร่าของคุณมันเด่นมากๆหรือบางคนเนี่ยถ้าคิดจะไปทำศัลยกรรมเสริมสวยเสริมหล่อฉีดนู่นฉีดนี่หัตถการอะไรต่างๆก็ได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณจะสามารถทำให้ตัวเองดูมั่นใจมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะ แต่โดยภาพรวมอีกหนึ่งอย่างคืออย่าใช้อารมณ์เป็นการดำเนินชีวิตนะอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดมันจะมีปัญหาตามมาทันทีแต่ถ้าเราเองค่ะคิดมาดีแล้วมีสติมากพอ กิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าอะไรที่มันไม่ดีมันจะลาบไปหมดเลยลาบเป็นหน้ากองเลยอะไรที่มันไม่ดีคนที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุออกไปอะไรที่มันดีๆอ่ะมันกำลังจะเข้ามาและเป็นดวงของการเปิดรับสิ่งใหม่ๆเห็นไหมอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือยกภูเขาออกจากอกเลยแล้วก็มันจะมีสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับคุณกิ่งฟ้าขออีกหนึ่งใบนะคะไพ่ขึ้นนะคะว่า ช่วงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณจะทำอะไรรีบทำอย่าแค่แบบคิดเองเออเองอย่าแค่แบบคิดไปก่อนล่วงหน้าคือถ้ามีอะไรให้ถามมีอะไรไม่เข้าใจให้คุยนะคะหรือว่าอยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จลงมือทำทันทีอย่าแค่คิดหรือมโนเพ้อฝันมันจะเป็นแค่ความฝันที่แบบไม่ได้ทำสักทีหรือว่าความฝันที่มันอาจจะมาแล้วก็หลุดลอยหายออกไปฉะนั้นบอกว่าจะทำอะไรก็รีบทำในช่วงนี้ในครึ่งปีหลังแล้วคุณจะได้ดีกว่าที่คุณคิดเยอะเลยนะคะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลพบเจอแต่สิ่งดีๆเจอคนดีๆอะไรที่มันไม่ดีมีเหตุออกไป ก็ขอฝากพลังงานไพ่ที่ดีๆตรงนี้เอาไว้ให้สำหรับคุณเลยนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายเดี๋ยวเพียงนี้สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการสนับสนุนช่องกิ่งฟ้านะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ หรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ